จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ ก็ถึงเทศกาลทานเจกันแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ห้า เป็นมื้อล้างท้องค่ะ จะทานมื้อเย็นหนึ่งมื้อค่ะ ใครเริ่มทานเจสิบวัน จะทานมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็เลยมีเมนูพะโล้มาฝากค่ะ เพราะพะโล้นะ ทานคู่กับน้ำพริกเข้ากันสุดๆเลยค่ะ กินยังไงก็ไม่มีเบื่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นหมี่กึงค่ะ ซึ่งหมี่กึงตัวนี้นะ มันจะหาซื้อได้ในช่วงเทศกาลทานเจเท่านั้นนะ พอนอกเทศกาลก็จะหาซื้อยากมาก แต่พอถึงเทศกาลปุ๊บจะหาได้ง่ายขึ้นค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะมีโอกาสกินและอิ่มบุญในช่วงสิบวันนี้เลยค่ะอุ๋ยก็จะใช้ประมาณสักห้าเส้นนะ ซึ่งปกติแล้วอุ๋ยก็จะทานเจอยู่แล้วทุกปีนะ ปีหนึ่งสิบวันค่ะ แล้วเราก็มีเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ขาวนะ อุ๋ยก็แนะนำเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นเต้าหู้ก้อน เต้าหู้ขาวค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องนะ เทศกาลเจค่ะ จะทานกระเทียมแล้วรากผักชีไม่ได้ เราก็จะใช้เป็นรากขึ้นช่ายแทนนะ เวลาหั่นเราก็จะเอาก้านเยอะหน่อยแบบนี้นะ แล้วก็พริกไทย ผงพะโล้ แล้วก็อบเชย ป่วยกัก นี่ค่ะ เราจะใช้เท่านี้เองนะ ส่วนของเต้าหู้นะ อุ๋ยก็จะหั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วเราก็ทะแยงไปเลยแบบนี้ค่ะ นี่นะ แล้วเราก็จะผ่าแบบนี้นะ เป็นแปดชิ้นค่ะ เรามาตำพริกไทยเลยค่ะ ตำพริกไทยให้แตกก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยรากขึ้นช่ายค่ะ หั่นไปเลยนะ ล้างดินออกให้หมดค่ะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ อุ๋ยก็จะใช้น้ำมันไม่เยอะเนาะ เราค่อยๆทอดค่ะ นะคะ และให้นำหมี่กึงนะ ลงทอดเลยค่ะ เราจะทอดหมี่กึงให้เหลืองเลยนะ ส่วนเวลาเลือกหมี่กึงนะ ก็เวลาจับค่ะ ให้เพื่อนนะจะมีความรู้สึกเลยเขาจะนุ่มๆนิ่มๆนะ ไม่กระด้างค่ะ ถ้าเราจับแล้วรู้สึกเขาไม่นุ่มมือนะ นั่นแหละค่ะ มันจะแข็งกระด้างนะ ถ้าเราจะเอาแบบเวลาเรานำมาต้มแล้วนุ่มๆค่ะ ให้เราจับแล้วเขาจะรู้สึกนุ่มมือนะ แล้วก็นิ่มค่ะ และเวลาทอดนี่สำคัญเหมือนกันนะ เราต้องทอดให้เหลืองเหลืองจริงๆค่ะ เหลืองกรอบเลยนะ เพราะถ้าเราทอดแล้วไม่เหลืองกรอบอ่ะ เนื้อข้างในเขาจะยังกระด้างอยู่ เวลาเรานำมาต้มแล้วมันจะทำให้เวลาทานแล้วเขาจะแข็งกระด้างนะ แต่ถ้าเราทอดจนเขาเหลืองเลยอ่ะ เขาเนื้อเขาจะฟูค่ะ เวลานำไปต้มนะ เขาจะนุ่มและนิ่มค่ะ บางครั้งนะ บางคนบอกว่าเหลืองประมาณนี้คือใช้ได้แล้ว แต่บอกเลยนะว่าขนาดนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสีประมาณไหนถึงจะใช้ได้นะ และระดับไฟในการทอดนะ ให้ใช้เป็นไฟแรงไปเลยค่ะ เราต้องการให้เขาเหลืองให้เร็วที่สุดนะ และเพื่อให้เนื้อข้างในเขาฟูค่ะ ให้ใช้ไฟแรงได้เลยนะ เพื่อนๆสังเกตดูค่ะ ชิ้นเนี้ยใกล้ได้แล้วเห็นไหม ให้เหลืองแบบนี้เลยนะ ช่วงเทศกาลทานเจเนาะ เราจะมีโอกาสในการทานก็ช่วงสิบวันนี้ค่ะ เพราะหาทานง่ายนะ หาอุปกรณ์หาวัตถุดิบง่ายค่ะ เราได้เหลืองนี่ค่ะ เหลืองแบบนี้เลยนะ เห็นไหม ถ้าเทียบกับรอบแรกนะ เห็นไหมที่อุ๋ยบอกให้ดู เสร็จแล้วเราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะ ให้เรานำมาแช่น้ำนี่ค่ะ เพราะว่าเราทอดมาเขาจะกรอบๆเห็นไหมคะ แล้วข้างในจะกลวงๆเห็นไหม แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราเอามาแช่น้ำค่ะ แล้วเราก็มาทอดเต้าหู้ต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทอดเต้าหู้ให้เหลืองค่ะ ให้เราทอดเหลืองให้ทุกด้านเลยนะ ออกเหลืองขาวๆอ่อนๆยังใช้ไม่ได้นะ ให้เหลืองออกเหลืองน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราแช่แล้วนะ เขาก็จะนิ่มขึ้นค่ะ เราจะได้หั่นง่ายนะ เราจะหั่นลักษณะคล้ายๆไส้หมูเลยค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะ หลังจากที่เราทอดเต้าหู้เสร็จแล้วนะ เทน้ำมันออกเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนๆเลยนะ เดี๋ยวก็ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ นี่ค่ะ อุ๋ยจะใส่ประมาณสี่ช้อนนะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำตาลละลายค่ะ เปิดเป็นไฟอ่อนๆนะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จะทำให้พะโล้ของเราหอมนะ เพราะการเคี่ยวน้ำตาลแดงค่ะ ให้เป็นคาราเมลจะทำให้เกิดความหอมนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาละลายนะ ให้เพื่อนพยายามค่ะ คนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเหม็นไหม้นะ จากคาราเมลมันจะเหม็นไหม้ค่ะ เคี่ยวให้ดำเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงที่อุ๋ยพูดถึงนี่คือน้ำตาลธรรมชาติไม่ฟอกสีนะ เคี่ยวให้เป็นคาราเมลเลยนะ เมื่อเราได้ออกคาราเมลแบบนี้แล้วนะ ให้เราใส่ รากขึ้นช่ายแล้วก็พริกไทยค่ะลงไปเลยค่ะ ผงพะโล้ค่ะ ปุ๋ยกักและอบเชยค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้หอมสักพักหนึ่งก่อนค่ะ นี่ค่ะ บอกเลยนะว่าเราจะได้กลิ่นหอมโชยแล้วล่ะค่ะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เราจะเติมไปเล็กน้อยก่อนนะ แล้วเรามาใส่พวกหมี่กึงค่ะ เต้าหู้ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็มาเติมน้ำให้ท่วมเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเดือดแล้วนะ เรามาปรุงรสชาติความเค็มกันค่ะ ผมก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะ ซีอิ๊วขาวไปสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ สี่ช้อนค่ะ เรามาเพิ่มความหวานค่ะ เพราะพะโล้นะ เขาจะต้องมีออกหวานเล็กน้อยค่ะ เมื่อกี้เราใช้น้ำตาลทรายเคี่ยวไปแล้วนะ เขาก็จะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ หรือว่าขาดหวานเล็กน้อยค่ะ ก็นี่เลย ก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนเนาะ ประมาณหนึ่งช้อนเป็นพวงอย่างนี้เลยค่ะ เท่านี้เองนะ เราก็จะได้พะโล้เจที่หอมๆแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็ต้มจนกว่าเต้าหู้แล้วก็ หมี่กึงนะ ส่วนของหมี่กึงตัวนี้ค่ะ นิ่มค่ะ และเข้าเนื้อค่ะ อุ๋ยจะใช้เวลาต้มอีกประมาณ สี่สิบนาทีค่ะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะ เล็กน้อยค่ะ อย่าให้ดำมากนะ อุ๋ยมีความรู้สึกว่าถ้าดำเกินจะดูไม่น่าทานค่ะ ให้เป็นสีออกน้ำตาลอ่อนพอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ นี่ค่ะ สีประมาณนี้พอค่ะ หลังจากที่อุ๋ยเคี่ยวมาผ่านมาได้สี่สิบนาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของเต้าหู้อุ๋ยก็ทั้งนิ่มและนุ่มแล้วนะ ส่วนหมี่กึงค่ะ ก็นิ่มแล้วค่ะ แล้วรสชาติก็เข้าเนื้อเป็นอย่างดีแล้วค่ะ สำหรับพะโล้เจของอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ เรามาอิ่มบุญพร้อมกัน สิบ วันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ